ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องตัดหญ้านะครับ เป็น ไฟฟ้านะครับ แบบใช้แบตเตอรี่นะครับ เพิ่งได้มานะครับ สั่งจะมาตัดรอบๆสวน อันนี้ที่ผมสั่งมานี่ราคา 1,060 บาทนะครับ ลดราคา พอสั่งเสร็จลดราคาก็เหลือ900ตีจะ970ประมาณนี้นะครับ ได้แบตเตอรี่มา2ก้อนนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยความจุอยู่ที่ 13,000 นะครับ ตัวนี้ครับ มี2ก้อนนะครับ 13,000 แอมป์นะครับ แต่ว่าดูที่ชาร์จดูเบาไปหน่อยนะไม่รู้จะชาร์จเข้าได้หรือเปล่ายังไม่ได้ลอง นะครับใบมีดก็ให้มานะครับอันนี้ดูแข็งแรงมากเลยนะครับ ใบตัดก็จะเป็นแบบนี้ด้วยนะครับเป็นแบบ ใบเหล็ก นะครับ แล้วก็เป็นแบบใบพลาสติกนะครับ ใบพลาสติกนี้ให้มาประมาณ5อันนะนี่อันนะ3 4 5นะครับนี่4อันอยู่นี่อันหนึ่งทีนี้ลองไปตัดดูแล้วครับเพิ่งประกอบตอนประกอบไม่ได้ทำให้ดูตรงนี้ลืม ก็ประกอบง่ายครับไม่มีอะไรมาก ใส่ตัวกันเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยใส่ตัวนี้นะครับมีตัว ประแจให้มาเรียบร้อยให้มาครบนะครับของครบทุกอย่างเลย นะครับ โอเคเมื่อกี้นี้ลองตัดดูแล้วนะครับ โอเคเลยนะครับใช้ได้เลย มีระบบ safety ด้วยนะครับถ้ากดเนี่ยไม่ได้นะครับต้อง มีปุ่มกดก่อนนะครับ ปุ่มตัดตัวนี้ถึงจะกดได้นะครับ เราจะลองนะครับ รอบใช้ได้นะครับ ดูนะครับ ตัดมือเดียวนะครับแล้วก็ถนัด สบายครับถ้าใครมีพื้นที่ไม่เยอะต้องการข้างบ้านไม่ต้องการให้ใครมาตัดโห ถือว่าดีเลยนะครับเนี่ย นี่ยาที่สนามฟุตบอลนะครับเนี่ยนะครับ ปกติใช้รถตอนนี้ลองดูนะครับ รอบในการหมุนของมอเตอร์ถือว่า แรงดีนะครับ1แรงดี2เงียบ ผมมีตัวไฟฟ้าที่แบบเสียบไฟบ้านนะครับอยู่ตัวหนึ่งแต่ตัวนั้นมันจะดัง นะครับเดี๋ยวลองไปดูในสวน นะครับในสวนเนี่ยผมเว้นเอาไว้ยังไม่ตัดนะครับ แต่ไม่ได้เคลียร์พื้นที่เลยเอาแค่คร่าวๆก่อนนะ ไม่มีปัญหาครับ แต่ผมตัดมือเดียวไม่ถนัด ผมว่าจะเอาขาตั้งกล้องมาตัดนะมาวางนะทีนี้ ยาวนะครับเป็นหญ้ายาวนิดนึง โอ้โดนเหล็ก <laughs> ผมยังไม่ได้เคลียร์พื้นที่โอเคครับนี่ครับเดียววันนี้มือเดียวด้วยครับ ใช้ได้นะครับถือว่าดีนะครับอันนี้ผมไม่กล้าสั่งที่มันราคาถูกกว่านี้เพราะว่าในรีวิวเนี่ย มีแต่ข้อเสีย แต่อันเนี้ยยี่ห้อเนี้ย นะครับผมดูรีวิวเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ ผมก็เลยสั่งมาแล้วก็ โอเคจริงๆด้วยนะครับ นะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ใช้งานง่ายนะครับแนะนำครับผม ขอบคุณครับ